ไอตัวเบอร์หนึ่ง
Hello.
You can speak for me you can speak for me พอมึงใต้
ใครไปกันใครไปกระตุกหางมัน วะ เอ็มรถแห่สวัสดีใครบ้างสวัสดีอาย่าสวัสดีครับ
อ่าฮ่าไอสัตว์ได้ดิด่ากู
อ้าวนี่ไงหัวแตกไอ้ควายตัวน้ำหนามึงไฟ
เอ้ยโอ้ยพี่ไก่ใจเย็นพี่
พี่ไก่โคตรตึงอะ
อารมณ์เกมอารมณ์เกมขอโทษนะพี่ไก่ด้วยครับอารมณ์เกมครับ
เกมเกม
เพื่อนเขาจะมาชุบพี่ น็อกไปดีปืนจ้าไอ้ด้านหน้าจะมาวัด
เฮ้ยเดินซ้ายเดินซ้ายเลยเดินซ้ายเลยเฮ้ยเอาแม่งเลยล่อแม่งเลยซ้ายเอาดิ
เอาดิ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 
ตามงาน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 
ล็อกอยู่ล็อกอยู่เดินไปเลยพี่
เอาน็อกสาม
สวย
อ้าวล็อก
เอาดิ
สวยสวย
อีกนั่นน่ะล็อกอีกนั่นน่ะ ล็อกอีกล็อกอีกล็อกสามแล้วไอ้ เหี้ยแล้วปืนลั่นกูนอกกับสังกะสีปะ
เฮ้ยตก
ไอ้เหี้ย ไม่เห็นนะตึกเหลืองไม่เห็นนะบ้านเขาอะ
สงสาร
โดดไปข้าง
นี่
ยาว
หลังวะ
แหละ
ไอ้เห็นแล้ว
น่าจะ
เห็นแล้ว
ตรงไหนพี่
เห็นแล้วใช่ไหมพี่
หมูกรอบอ่ะน่าจะหมดแล้ว
บ้านเขา
เครู้เรื่อง
เห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ที่เดิม
หมูกรอบน่าจะหมดแล้วเพราะวิ่งข้ามไปหาพี่ไก่ตัวหนึ่งแล้วพี่ก็ยิงตัวหนึ่ง
ผมวิ่งมาเช็คให้แล้วเนี่ยไม่หมดก็ต้องโดนผมแล้วแหละ
หมดละ หมดแล้วหมดแล้วเหลือบ้านเขาเดี๋ยวนี้มาดันหนามมวยดีกว่ามาชิดหนามมวยดีกว่าเพราะมันอยู่บ้านเขากัน
เดี๋ยวผมเปิดน้องก่อนเดี๋ยวผมเปิดน้องก่อนผมมีระดับ
โอเคพี่
เขาไหน
ได้ครับ
พวกพี่
เขา
ได้
ไปเลยก็ได้อย่างนั้นแบบไปเดินสามเลยพี่
ไหนพี่เขาบนหัวพี่ไหม
อุ้ยโอ้โห เขาบนหัวอีกแล้วอ่ะหลายรอบแล้วพี่เอ็มเล่นมุกเนี่ย
ก็พี่เอเขาบอกเขาเคยบอกอยู่
เอ็มมึงจะเอาใช่ป่ะเอ็มมึงจะเอาใช่ป่ะพี่ไก่ส่งมึงมาเหรอ
อย่าเอาผมไปเปรียบเทียบกับพี่ไก่ได้ปะ
พี่ไก่เจอมันตรงไหนอะบอกผมได้ปะ
เอา buggy ออก จะ buggy ออก
บ้านเขาสองชั้น
โอ้ยมึงจะเอา buggy ออกทำไมวะ
เสียงบักกี้
มันอยู่ในหนามมวยตอนเนี้ย
ผมจะใช้เอดับเนี่ยผมหาไม่เจอในตัวหนามมวยโอ้ยเห็นละ
ผมเข้าแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วพี่ข้างหลังเรา
มันออกหลังไว้แล้ววะ
ไปบ้านเขาไปบ้านเขาไปรับเพื่อน
อยู่ข้างหลัง
พี่ไก่สเปรย์ยางมาได้ปะทันปะ
โอ้ยับบอกเลย
บ้านชุบมีคนเข้าอยู่แล้ว
จะน็อกแล้วจะแตกแล้ว
เม็ดเดียวได้คิว
นิดเดียวเอง
เหี้ย
มันวิ่งขึ้นไปนู้น
เขี่ยลูกปืน กูหมด
เฮ้ยปืนลั่น
ไปหลัง โอ้โห
โอ้บ้านชุบเอารถออกเลย
หลังอะไรเสียงปืนพวกเดียวกันพี่ไก่
เอารถเซฟเลย
รถมารถมารถมาขวา
พวกพี่เล่นกันไปเลย
อ้าวเบิร์ดไปหา
หมด มาดิฟอย่างเงี้ยเสร็จกูหมดอ่ะ
จะอ่านเม็ดเหรอครับ
มาดิฟให้มาดิฟอย่างเงี้ยให้ดิฟให้ยิงชัดๆอุ้ยมันชุบนี่ว่ะ
อย่ามาดีฟ จะ
มาดิฟไม่ได้ไม่ใช่โตเกียวดิฟ
จะตรงก็ตรงจะซ้ายก็ซ้าย อย่ามาดริฟอย่ามาดริฟไอ้น้อง
โอ้แม่งไม่กล้าวัด ใจบราซิลอ่ะ ใจบราซิลอ่ะมาดิ
ตัวมันเข่าหนีไปแล้วมั้ง
ขึ้นเขาไปแล้วมันหนีขึ้นเขาไปแล้ว
ระเบิด เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกเอ็มลองยืนหลัง
เอาแล้วผมมีแฟร์แล้วเอา
ใจบราซิลอ่ะโดนตัวไปนัดหนึ่ง
ผมจะไปเอารถเลย
มาดิ
จะสเปรย์มานะมึงตายเลยนะ
เอาเปล่า
ว่าไอ้นั่นโดนเพื่อนด่าเลยขับรถดิฟ
พี่เอาบ้านชูไปหน่อยดิตัวเดียวเองเนี่ยผมวัดกับมันอยู่เนี่ย 1-1
ได้พี่เองพี่เองพี่เองเอ้ยบอกเพื่อนไปด้วยดีกว่า
ไอ้ดับโดนตัวไปนัดหนึ่งละ
พี่ไก่มา อุ้ยไม่ได้ละพี่เอดีกว่า พี่เอ เฮ้ยมาให้หมดเลยขึ้นรถมา
เฮ้ยใครยิงผมวะเนี่ยเอ้าตรงไหนยิงวะ
เอาเจ็บด้วย
ผมรอดแล้วพี่ผมรอดแล้วผมไม่ได้อยู่บน
เอ้าเอ้า
พี่เออยู่ข้างหลังพี่เออยู่ข้างหลัง
ดาดฟ้าอ๋อบนเขา
พี่เอมาพี่เอมา
พี่เอพี่เอมา
2,000 years later.
พี่ระวังบนเขานะบนเขาค้ำ
เฮ้ยเฮ้ย สวยละ เคลียร์ในบ้านให้หน่อยดิ โอเคพี่ไก่สวย
ข้างในตายในตายตายซ้ำผมลากผมลากผมลาก
เฮ้ยปืนลั่น
เกี่ยวกับลูกเขียว
น็อกอุ้ย ไอ้เหี้ยข้างบนน็อก
โดนตัวนั้นเอง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เย้ยยิงพลาดหลายชุดมากเลย
ขึ้นไปชาร์จมันเลยปะล่ะ
โผล่มาดิวะ ไอ้ดิผมค้ำให้
ทีมสองได้นะ
ไปดิไปดิ
ผมว่าผมเปิดหัวให้ได้พี่ไปทิ่มอ่ะ
ไปดิพี่
พี่
เอาไอ้เวทมึงนอนนิ่งเลยนะไอ้ควาย
เอา เอา
โอ้
ไม่ยิงอะไร
เอ้าซ้ายมีอีกเอ้าพี่สาร
เอาแล้วเมื่อกี้สรุป
มันบักเข่ามันบัก
แล้วมันนอน
ไม่ได้ขึ้น
ต้องยิง
อยู่
มาเคลียร์กันบนนี้หรอ
แบบสูงๆเข้าไว้
เอ้าแล้วใครยิงน็อกตัวไหนอะฝั่งไหนฝั่งตรงข้ามเหรอ
ผมไม่ ผมไปเคลียร์ฝั่งนู้นพี่มันอยู่สองฝั่งดิ
อ๋อแสดงว่ามีสองตัว
ต้องเล็งให้เลยเนินไป เนินมันบักเมื่อกี้ยิงแล้ว
เออ
แล้วตัวน็อกอยู่ไหนอะ วิหารเหรอ
ตัวน็อกมันดึงกันแล้วพี่
Watch out!
เอา
เฮ้ย
มาอีกแล้ว
ซ้ายแจมกู
พี่บนเขาเหมือนไม่เห็นแล้วนะบนเขาน่าถอยออกไปแล้วนะ
วิหาร
ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้ว
เอาซ้ายก่อนปะล่ะ
แต่
เนี่ยมา
อ๋อวงมาดิ
มันจะไปไหนไกลไม่ได้รถ มันพี่จอดรถมาละ
มันก็วิ่งไงมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วมันไม่โผล่แล้วมันไม่ยิงผมแล้ว
รอรถไปที่วิหารปะล่ะ
แต่หน้าผมเนี่ยใช่วิหารเนี่ย
คนละฝั่งนะวิหารนะถ้าพี่จะไป
มันอยู่ตึกซ้าย
ใครยิงวะเนี่ย
แต่ทำไมโดนยิงด้านซ้ายวะพี่
วิหารเนี่ย
เออมันยิงจากตึกด้านซ้าย
พี่ไก่หน้าประตูอะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเจ็บมากที่วิหารนะ ขึ้นไปขวาเลยนะขึ้นไปขวาเลยนะขึ้นไปปุ๊บเลี้ยวขวาเลยนะเห็นแน่ เออตัวนั้นใกล้ตายแล้วเพราะผมยิงไปแบบเจ็บมากๆถึงมากที่สุด
เหลือตัวหนึ่งพี่
วิ่งอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง พี่เอมันวิ่งอยู่ข้างล่าง เออ โอ้ยโอ้ยพี่
พี่ระวังโดนล่อซื้อ
พี่โดนตรงไหนยิงอ่ะหาไม่เจอวะ
บนเขา
น็อกหนึ่งบนเขาน็อกหนึ่ง
โอ้ยเอาแม่งเลยไหม
โอ้โหซ้ำไม่โดนเลยกู
สวยสวยสวยพี่
มัมซ้ำได้ปะบนเขาอะ
หาอยู่พี่หาอยู่
แถวต้นไม้แห้ง
มันเนินมันบั๊กพี่เราเห็นแล้วมันแบบยิงไม่ได้อะมันบั๊กอะ
อุ้ย รถขับไปชุบ
ไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันชุบแล้ว
เฮ้ยขับรถไม่ได้เปล่า
โอ้มึงจอดทำไมวะ
เฮียเรานอกวงนี่ว่ะ
ไอ้เขาหน้ามีเขาหน้ามี
โอ้เต็มเลยเขาหน้านะ
มีอยู่เหรอ มีอยู่เหรอ
เขานี้มี
ต้องชิดก่อนต้องชิดก่อนต้องกัด
เอามายิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
เอาเอ้ยได้อยู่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 
นี่นี่พอพี่เราอยู่ในวงแล้วเราอยู่ในวงแล้ว
มันก็น่าจะเห็นเรานะ
ตัวชิดเรานี่ดิ
พี่เอารถเซฟหน่อยได้ไหม
เอาเออกำลังจะเอาเดี๋ยวกำลังจะบอกให้เอารถเก็บ
ไม่จอดรถเราจบเลย
เอาไปไว้แหลมเนี่ย
นี่เนี่ยคนละ
อยู่ในบ้านก่อนมีเปล่า
ผม มันมีเนินบังปะเนินมันดีปะ
มันยิงเราว่ะ
มาดิ ใช่พี่
อ๋อใช้มันจูบปากแล้วมั้งพี่ <laughs> อุ้ยกลัวหลังว่ะกลัวไม่เคลียร์หลังว่ะ
ไอ้รถตัวหลังนี่ไอ้รถตัวหลังนี้มีรถจอดสองคนนั้นหรือเปล่าวะ
เนี่ย มันมี รถสองกับมอไซค์เนี่ย กลัวหลังไม่เคลียร์ว่ะตอนเนี้ย
เออเฮ้ยสายมี
เฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้น
ผมเล่นเน็ตนะอย่าวิ่งไปนะพี่มาโดนบนเขายิงมาโดนบนเขายิงอย่าดันไปอย่าดันไป
มาละมาละหน้าพี่
อย่าดันไปพี่ปล่อยมันดิ
โอ้ย
ไม่น็อกระเบิดกูได้ไงวะ
สวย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 
ไม่ที่ผมบอกอย่าดันไปเดี๋ยวบนเขามันลาดพวกลาดคิวไงเนี่ยเห็นปะเรียบร้อยเลย ไปสโมกก่อนนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยบานเลย
บอกแล้วอย่าไป
เราสโมกตรงพี่ซ้ำไม่ได้อย่าคานไปนะ
ที่เดิมเราอ่ะโคตรดีเลย
ระวังเสี่ยงมากเลยอย่าคานไป
คานได้คานได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ผมบอกแล้วอย่าไป
แต่พี่ก่อนได้ปะวะ
เดี๋ยวผมชุบต่อพี่
เออ
โอ้โหโดนซ้ำพี่โดนยิง สเปรย์โดน
พี่ไม่ได้โดนยิงพี่ลดเลือดพี่คนเร็วเลย
ไม่เมื่อกี้พี่เหลือข้อหนึ่งแล้วพี่ก็โดนยิงเลย
มันลดเร็วมันลดเร็ว
แล้วก็ดับไปเลย
มันลดเร็วจัด
ก็ผมบอกพี่อย่าไปกันไม่มีใครฟังผมเลย ข้างบนเขามันก็แจมมาดี เราน่าจะปล่อยให้พวกบนเขายิงตี้นู้นให้ เราเล่นเน็ตพอ แต่พี่เอ็มต้องกลับที่เดิมเราปลอดภัย
โอเค ขอเก็บกล่องพี่เอก่อน
เมื่อกี้เสียงผมไปไม่ถึงใครเลยโอ้
พี่ได้ยินอยู่นะแต่แบบเลือดนักสู้แม่งมาแล้วไง ตอนนั้น
เออ
เร็วพี่ไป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 ต้องขึ้นรถเข้าวง
วงโคตรโกง
ผมมองบนเขาอยู่ผมกะแล้วบนเขามันฟรีพวกพี่แน่
ยิงกดไปเลยยิงกดไปเลย
มันกำลังจะมารับมันกำลังจะมารับ
วัดแม่งเลย
ลงเลยแล้วกัน
โดดโดด <laughs>
สโมโคตรเยอะ10 กว่าลูกแล้วไปเลยพอละ
ข้างหน้ามีพี่เอ็ม
ข้างหน้ามีขวามีข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ข้างหน้ามี บ้านขวาเนี่ย
งั้นรอพี่รอบนหัวมายิงฟรีแล้วพี่เอ็มจะโผล่ไป บนหัวมาละ
ฝั่งนี้มีอีกเฮ้ยต้องฉีกขวาไป เดินต่ำไปอีก
พี่ไก่ขึ้นแนบมือด้วย
เหมือนจะมีตัวโดดลงมา
พี่โดดลงมาโดดลงมา
เอออ้อมไป วิเลือดเย็ม
โดดลงมาทำไมฮะ
พี่ไก่อย่าถอยดิถอยยิ่งถอยยิ่งเห็นเขายิ่งเห็นพี่ต้องชิดบ้าน
พี่ขึ้นมากับผมคนนึงด้วยขึ้นไปคลองเขาได้ได้นี่จะได้สบายใจหน่อย เดี๋ยวห่วงเดี๋ยว
20 วิ20 วิวงดัน
สองคนสามสองไป
ออกขวาสุดได้สวย
วงผม แต่สองคนนี้วงผมมาเลย เอ้ยเห็นละเห็นละเห็นละมันเห็นผมละ
เจอละ อุ้ยเกือบน็อกไอ้เหี้ยไม่น็อกด้วย
โหเนี่ย
ถ้าเดินตรงๆอะผมล็อกได้นะถ้าเดินกันตรงๆอะผมล็อก
เอามาดิเองล็อกเองล็อกเดี๋ยวพี่เดินเองเดี๋ยวพี่เดินเอง
ได้น็อกแน่นอน ผมได้น็อกแน่นอนพี่ไก่ไปตีคู่พี่เอ็มหน่อยอย่าออกซ้ายอย่าออกขวานะ
พี่ไก่ไปพี่ไก่ไป เดินคู่เอ็มเด็
เอาพี่ไก่ไม่ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอง
ตรงๆนะพี่อย่าออกซ้ายออกขวานะ เฮ้ยเนินแม่งบั๊กก็ยังยิงไม่ได้
เดินเดินต่อ หน้าเอ็มเจ็บสุด
เอาเฮ้ยเหี้ยไม่ตายอ่ะ
พี่เอ็มอย่าขึ้นไปอย่าโผล่ไปอย่าโผล่อย่าโผล่ไป
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอึดโอ้อึดเวอร์ไอ้สัตว์
ไหวพอ ยิง
พี่ไก่อย่าพี่ไก่อย่าวิ่งไป
drop shot ทำบ้าอะไรพี่เอ็มพี่ไก่มันกดไม่ได้มุมต่ำ
นี่พี่ไก่มาแตะบอลตรงนี้
พี่ไก่ไม่ต้องขึ้นไปเล่นเล่นอยู่งั้นแหละ
พี่ไก่มาแตะบอลตรงนี้
เออแต่ไป
พี่ไก่มาแตะบอลตรงนี้
ผมล็อกให้ได้แต่
ถ้ามั่นใจตัวเองว่า
ถ้าเกิด
ไปแต่ไป
ปาดได้พี่ก็เล่นได้นะแต่พี่ยิงเจ็บนะพี่ไก่
มันขึ้น ถ้าเกิดมันขึ้นมา
มันไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอก
ถ้ามันขึ้นมามันโดนมัมยิง
มันเจ็บมันเจ็บพี่ไก่ยิงเจ็บอยู่ถ้าพี่ไม่ drop shot นะพี่ได้เลยพี่ไก่เมื่อกี้
เมื่อกี้ผมจะกดนั่งลุกนั่งแม่ง drop shot เฮีย
เนินนั่งโคตรบั๊กเลย
สวัสดีครับผมคุณตาลสวัสดีครับ
ไม่
เก็บสองได้สวยเลยถ้าพี่ไม่ drop shot เมื่อกี้
ก็คือแบบว่า มัน snap ไงน้อง snap ยิง snap ยิง snap ยิงไง
เออมือไปโดนดิ
ไม่พี่เอ็มเชื่อป่าวว่าตัวมันอะโผล่มาโคตรเยอะเลยนะมุมที่ผมอยู่ข้างบนอะแต่ผมยิงไม่โดนยิงโดนแต่หัว
มันบั๊กเหรอ
มันบั๊กมันติดเนิน
ตัวเนี้ยนะ
บัก
ใช่
เนินมิลามาชอบบัก
โอ้ไม่งั้นผมยิงน็อกไปตั้งนานแล้วมันโผล่มาครึ่งตัว
2,000 years later.